ครับลูกสองครับ
อ่ะลูกที่สองใหญ่ยาวสูงไทยมาร้อยห้าสิบถึงบ่
ประมาณร้อยห้าสิบครับพี่
ประมาณร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวพี่น้องให้เบิ้งไอ้นี่นะครับเด้อสาวทองแรกสาวพร้อมนี่กระโหลกหนายาวๆเลยครับพี่น้องครับทรงโพนๆลึกๆเด้อครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวผมสิย่างอ้อมให้เบิ้งนะครับโอ้ห้อยผู้ใดตีเบื่อทั้งนี้จิ้มดำนะครับเนาะ อ่ะ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับไผรอคอยติดตามงัวจากมานัดฟาร์มนะครับพี่น้องครับ กะมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเด้อสำหรับ อี พี นี้กะมีงัวทองเน้นๆนะครับพี่น้องครับแล้วก็งัวแม่ลูกนะครับเด้อกะใส่น้อยใส่ใหญ่มีเหมือนครับพี่น้องครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของราคาในกะหลายๆคนเห็นคลิปไปแล้วกะเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องครับนี่ อ่าเบิ่งเอาเลยพี่น้องครับงัวกิบเก่าๆนี่บ่มีจักโตนะครับเด้อมาใหม่ให้สุโตครับพี่น้องครับนี่แหละเป็นอย่างเพิ่งก็ได้อ่าขายหมดนะครับพี่น้องครับนี่แหละกติในเรื่องของราคาอ่าต่อรองได้บางตัวอาจจะไปต่อได้นะครับพี่น้องครับแล้วก็มาดนี่เพิ่นส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อแล้วก็พูดคุยต่อรองง่ายครับพี่น้องครับเรื่องประกันตำหนิก็ไว้ใจหายห่วงได้ครับพี่น้องพิกัดเด้อครับเด้อก็อยู่ที่บ้านเล่าโงงตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะปุ่นตัวนั้นยืนอ่าเห็ดหัวโล้นๆอยู่พุ่นพี่น้องครับให้ไล่ที่เด็ดนะครับของคลิปเดี๋ยวก็จะพาไปพูดคุยกันเลยนะครับเนาะ ขอสวัสดีครับมนัสครับ
สวัสดีครับครับคลิปนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะพี่เนาะอ่า
ครับ
อี พี ที่สามสิบเก้าเนาะครับเนาะ
อ่ะ
กะ อี พี นี้ก็มีงัวทองไม่เลือกอยู่ ทองแท้ๆทั้งหมดอยู่กะหกตัวครับผมแล้วก็
อ่ะ
ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็แม่แยกลูกผสมได้พารอบได้สามมือนี่ครับ
ครับ ครับผม
มีรุ่นนะครับเพราะว่าเห็นเมือกเมือกเป็นเป็นแทงแล้วนะครับ
อ่ะนี่นะครับเอา
ครับผมไปไปติดตามครับผม
นี่นะครับผู้ใดอยากรุ่นพันรอบให้แล้วอยากจะได้ทองชัวร์ๆก็มีให้นะครับกะใส่ใหญ่ๆหนาๆก็มีให้นะครับเด้อมูมินิก็มีให้มันน่าจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เอาสีขาวแล้วครับพี่
เอางัวขาวตัวนี้นะครับอันนี้ทอง
หัวทอง ทองครับผม
ชัวร์ๆนะครับเนาะ ทองนี่คือรับประกันทองนะครับเด้อ
รับประกันครับตรวจแล้ว
ตัวนี้รับประกันท้องตรวจแล้วเป็นงัวขาวทองพอได้ครับมนัสครับ
ตัวนี้ทองครับ อาร์ เอส เค ห้าเก้าสี่ครับผม
อ่าทองมารวยเพิ่นมีใบไห้อยู่เด้อพี่น้องครับเอาก็ค่อยๆเบิ่งกันไปสำหรับผู้ที่เลือกหานะครับเนาะอ่า เอส เค ห้าเก้าสี่ มีใบมีหลอดผสมวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาหกห้า กำหนดคลอดกับวันที่อ่ายี่สิบ กุมภาหกหกนะครับตัวนี้มนัสเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับพี่
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เอาเบื้องส้นสูงให้นะครับเท่าไหร่ครับ ห
ส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ครับ
นึ่งร้อยสามสิบห้า บวกด้วยครับพี่น้องครับ สามหมื่ เจ็ดพันห้าร้อย ส่งฟรีทั่วภาคอีสานต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะทองชัวร์ๆมีคลิปให้เนาะมานัดเนาะ
ครับ
อ่ะนี่นะครับกำลังหาแบบใดอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้งรายละเอียดงวกันต่อนะครับเด้อสำหรับผู้อยากได้เบอร์โทรแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สาม สอง ห้า หก หก สี่ สอง ครับผม ไอ ดี ไลน์กะเบอร์นี้แหละครับผม อีกช่องทางหนึ่งกะ Facebook นะครับณัฐวุฒินะครับ แล้วก็อีกเฟซหนึ่งกะมนัสฟาร์มครับผม
อ่ะนี่นะครับบ่มีตำหนิเนาะมานัดเนาะ
บ่มีครับผมบ่มีครับ
อ่ะตำหนินี่ครับเพิ่นรับประกันให้ทุกอย่างเลยครับพี่น้องครับท้องรับประกันคือกันเนาะเดี๋ยวช่วงใกล้ๆครับพี่น้องครับงัวขาวราคา
ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นี่ถูกอกถูกใจบ่พี่น้องครับนี่ก็เป็นผู้พิจารณาเอาเด้อครับเด้อต่อรองเอาอีกครับผม อ่ะนี่หางไม่ดอกนะครับเนาะ อ่ะเนื้อตัว
บือเรื่องดีนะครับ
ยังสดๆลูกที่ใดครับสองบ่
ลูกสองครับผม
เออลูกที่สองนะครับเด้อ อ่าสีดีแล้วก็จิ้มว่าดำนะครับพี่น้องครับนี่หูสั่นๆนะครับเนาะ
หัวนมกระดำนะครับ
อ่ะ หัวนมดำดำหัวหัวนมซี่หัวอยู่เด้อเนาะ
ครับซี่หัวครับพี่
อ่ะ นี่นะครับจีบเล็บเห็นบ่ครับพี่น้องอ่ะบ่มีตำหนิตัวแรกมองใดพี่น้องเห็นว่าชัดหรือสงสัยตรงไหนนะครับตัวนั่นตัวนี้ ถามมาอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับมีตำหนิเล็กๆน้อยๆมองใดอีกบ่นะครับเนาะผมก็จะถ่ายเป็นไก่เพื่อให้หูข้อมูลเบื้องต้นแค่นั้นครับพี่น้องอำนาจตัดสินใจอยู่ที่ตัวพี่น้องเองเด้อครับเด้อ อ่ะนี่แหละครับตัวตัวใหญ่ด้วยครับสำหรับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับตอนแรกผมนึกว่าจะเปิด สี่หมื่นสองพัน หรือ สี่หมื่นสามพัน ไปหุ่นที่พี่น้องอ่ะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับผมตัวต่อไปครับนะครับ
เอานี่ครับแม่สาวทองแรกนี่ครับ
สาวท้องแรกเช่นกันอันนี้ผมท่านหูราคาจากตัวนะครับเด้อพี่น้องไปเบิ่งพร้อมๆกันตัวนี้สาวท้องแรกเต็มดีเป็นงัวแดงนะครับเด้อ
ครับ
อ่ะท้องกับพ่อใดครับตัวหรือหลอดครับ
ตัวนี้ท่องท่องหลอดครับผม
ตัวนี้ท้องหลอดเด้อพี่น้อง
แป๊บหนึ่งนะครับ
เพิ่นมีใบไห่อยู่น่าจะสุดตัวนะมั้งพี่น้อง
น่าจะ เจ้าไมเคิล
อ่ะไมเคิลน่าจะสี่ศูนย์เก้านะครับพี่น้องครับนี่ เอช เค สี่ศูนย์เก้า จากวิไลฟาร์มนะครับ อ่ะเทพบุตรสุดหล่อผสมวันที่สิบสองกุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดกะยี่สิบสองพฤศจิกาหกห้า
ได้หาเดือนหกเดือนแล้วครับหาเดือนหกเดือนนี้ครับ
เอ้า เกี่ยวเข่าดอพี่น้องครับน่าจะหาเดือนก็ไปหาหกเดือนแล้วล่ะครับผม นี่เด้อตัวนี้สูงอยู่ไทยครับมนัสครับ
นี่อยู่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับพี่
ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบแปดเป็นงัวอ่าสดสดนะครับพี่น้องครับแล้วก็ลักษณะโตเต็มดีว่าได้ขี้ไหลเด้อครับเด้อ
ครับ
อ้าวนี่แหละตัวตัวนี้เดี๋ยวมาเบิ่งราคากันเท่าไหร่ครับมนัสจังสิ
ตัวนี้เอาสี่หมื่นสามพันครับผม
สี่หมื่นสามพันครับพี่น้องโอ้ขันสี่หมื่นสามพันเต็งงัวแดงตัวพี่น้องของมนัสเจ้านี่เนาะ
ครับ
อ่ะนี่เด้อรูปร่างหน้าตาด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับตัวเต็มดีผมกับพยายามจะไล่ให้เบิ่งทายยางพร้อมบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ
มาลงมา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  ครับ
จิ้มดำๆเงาหางค่อนข้างจะใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสูง
นม นมสี่หัวอยู่นะครับ
สูงเกือบเกือบร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้
ครับผม
นมกับสี่หัวเนาะมนัสเนาะ
แม่นครับ
อ่ะนมสี่หัวนี่จิ้มดำสนิทเลยเลยครับพี่น้องครับ
เชื่องนะครับ
อ่ะเชื่องเชื่องเลยนะแผ่นหลัง
ตำหนิบ่มีครับ แต่ว่ามองนี้เดี๋ยว
ตรงไหนครับ
สิว่าบ่บอกกัน เพิ่นไปเอาวามไปกินหญ้าอยู่หลักเสานะครับแตนตอดเพิ่นนะครับนี่
โอ้นั่น
แล้วยุบแล้วครับ
<laughs> อันนี้แตนตอดนั่นมั้งครับนี่
ครับแม่นครับยุบแล้วครับยุบแล้ว
โอ้ อันนี้แตนตอดโอ้ขันว่าสังเกตผมไม่เห็นหรอกพี่น้องครับผมขันว่าบอกว่าจากได้นี่
ครับ มันมันกำลังยุบแล้วครับหมู่บ้านใครก็นี่ครับ
นี่เพราะว่างัวมันอ้วนอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับ บ่มีหยังครับหมองอื่นบ่มี
เบิ้งหมองนี่สิว่าเห็นเลยแหละครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอากระแตนต่อซื่อๆนะครับตัวนี้สี่หมื่นสามตัวเนาะ
ครับผม ครับ
ไม่มีตำหนิเล็บเห็นคักไว้พี่น้องเอาให้เบิ้งชัดๆนี่แหละครับตัดสินใจง่ายๆเลย นี่เล็บเด้อครับเด้อ
ได้หัวแดงสาวทองแรกพร้อมนะครับ
แดงสาวสดท้องแรกตำหนิไม่มีแม้แต่น้อยเลยนะครับพี่น้องครับเออนี่มีแต่ห้อยแตนตอดครับพี่น้องอยากลองมาอีกเอาไปหอดบาทเอาต่อไฟบัดนี้พี่น้อง
ครับ <laughs>
เอานี่ละ สี่หมื่นสามครับผม
ครับ
เกษตรกรจับต้องได้พูดได้ว่าสี่หมื่นสามขันว่าถ้าได้มีงบอ่ารอบต่อไปหรือถามได้นะครับบางบางที่มันอาจเพิ่นมีสองหมื่นกว่ามาให้ก็มี
ตัวต่อไปนี่ครับพี่
ตัวต่อไปตัวนี้ท้องมั้งครับนี่
ท้องครับพี่
ตัวนี้ท้องนะครับเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่าท้องอ่าพอไดเด้อครับตัวนี้เป็นงัวอ่างค่อนข้างจะอ่างใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นงัวท้องพร้อมเด้อครับพี่น้องครับท้องพอได้ครับมนัสตัวนี้
ตัวนี้ท้องไอ้ใบมันเดี๋ยวนะครับล็อกกี้ครับ
ร็อกกี้ วาย แซด สิบทับหนึ่งล็อกกี้นี่เป็นงัวที่ได้เรื่องโครงสร้างแล้วก็สีแดงดีนะครับเนาะอ่ามาใส่กับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ใบอันผมเพิ่งไปเอางัวมาเมื่อเช้านี่ครับมันก็เลยบ่ได้เอามาน้ำเพิ่น
แต่ว่าใบมีอยู่เนาะเอออันนี้เพิ่นยืนยันว่าใบมีเด้อพี่น้องครับ
มีครับมี
ลูกที่ใดครับมนัสครับ
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองอยู่ในท้องจักเดือนละครับท้องตัวประมาณ
ท้องตัวนี้ประมาณ หกเดือนหรือเจ็ดเดือนนี่ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะครับ
จังไรคอยโทรมาถามสอบถามอีกเทีนึงครับ
อ่าแต่เบิ้งใบอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ
แล้วก็ผมจะตรวจท้องให้พร้อมนะครับ
อ่ะนี่ส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับเอา สูงเท่าไรครับมนัสนี่
ตัวนี้ก็สี่ ร้อยสามสิบแปดได้อยู่หรอครับ
ร้อยสามสิบแปดได้
เบือนหาร้อยสี่สิบบ่ครับพี่ประมาณ
แต่ตัวนี้ของเขาไปเหลียวไปเห็นนมมิติ้งอันหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ
ครับนมติงครับผม
อ่ะทุกบอกขาโทขาถอนบ่มีเนาะ
บ่มีครับผม
กสิบอกให้สำหรับผู้ที่ติเรื่องนมนะครับพี่น้องครับอ่ะ
ครับ
อ่าตัวนี้มนัสเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับเอา
ครับผม
งบไอ้อ่างๆยังไงผู้ใดกำลังหาอยู่ข้อขาแข้งขาดำกีบเล็บกะสั่นๆดีนะครับเด้อ
ครับ
อ่ะไม่มีตำหนินี่ส่วนรูปร่างหน้าตาครับผม
หรือว่าผู้ใดอยากเห็นลูกเพิ่นนะครับนี่นะครับ
โอ้นี่ลูก
แต่ว่าผมเปิดแยกนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้แม่กับลูกไปเลยกะกับเปิดเป็นร่วมแม่ลูกกับเปิดครับผม
ครู โอ้เอานี่ครับพี่น้อง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออเออเออลูกนะครับเนาะอันนี้ตัวข้างหลังนี่เป็นลูกเพิ่นนะครับเด้อ
แม่นครับ
โอ้ให้ลูกแดงดีตัวมันนั่นอันนี้เป็นลูกพอใดนี่
ตัวนี้ลูกซีไว้ครับพี่
กำลังเป็นบ่าวพอดีครับพี่น้องครับเป็นลูก
ครับผม
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้แดงดีเด้อครับเด้อ
นี่แหละครับผลงานเพิ่นครับผม
เดี๋ยวแดดบดก่อน นี่ผลงานลูกตัวแรกครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิปีแล้วเนาะ
ประมาณครับ
อ่ะประมาณเด้อครับพี่น้องครับกำลังเป็นบ่าวเอาเฉพาะลูกผู้พอพันธุ์คุ้มฝูงนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นสี่พันบาทครับพี่
อันนี้สามหมื่นสี่ตัวนี้สูงร้อยสามสิบกว่าแล้วเด้อพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ ร้อยสามสิบกว่าเป็นตัวผู้อันนี้ลูกพ่อใดมานัด
ลูกซีไว้ครับผม
ลูกซีไว้เด้อครับพี่น้องครับเอา
ครับ
นี่แหละพวงหางดำปึดขอขาแข้งขาดำอ่ะนี่นะครับเด้อ วัวอันนี้เป็นแม่กับลูกเด้อพี่น้องบัดนี้อยากจะได้คู่นี่แหละครับแม่ลูกผูแม่ติดท้องนี่
คู่นี้ดีครับเอาเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับ อันนี้เจ็ดหมื่นห้าเด้อครับเด้อซื้อสองได้สามครับผม
ซื้อสองได้สามครับผม
อ่ะนี่เด้อใครอยากจะได้แบบนี้นะรูปร่างหน้าตาแข้งขาดำเด้อครับเด้อลูกที่สูงสำคัญกับแม่แหละพี่น้องเออ
ครับ
นี่เด้อ อ่ะนี่นะครับเด้อเห็นสีชัดว่าพี่น้องครับแดดบดจักหน่อยเด้อตอนนี้ อ่ะนี่นะครับต่อรองเอาส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะบ่มีตำหนิทั้งแม่และลูกเนาะมนัสเนาะ
ครับผมก็มีแต่นมติงนะครับแม่มันครับพี่
อ่ะ มีแต่พ่อแม่ที่ว่าน้มติ่งนะครับพี่น้องซึ่งเรื่องน้มติ่งนี่บ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อไปครับผมมนัสเออ
เอา
เอาคู่ใดเดี๋ยวเห็นชัดไปพี่น้อง เดี๋ยวจังค่อยๆเบิ้ง
แม่สาวทองแหลกขึ้นกันครับทั้งคน
เออสาวท้องแรกตัวใด
ตัวตัวนั้นครับตัวแดงครับ
เอาตัวแดงนี่เนาะ
ครับผม
ตัวแดงนี่เป็นสาวท้องแรกเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวจะพามาเบิ้งตัวนี่แดงดีตัวนี้ก็สูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วล่ะครับผมอ่ะเป็นสาวท้องแรกเช่นกันนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับพ่อได้ครับมนัสครับ
ครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อ
ได้สามเดือนครับ
ได้สามเดือนอันนี้มีใบมีหลอดไห้นะครับ
ตัวทองแล้วนะครับ
อันนี้ตรวจท้องเลยนะครับเด้อ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมห้าเมษายนหกห้า กำหนดคลอดกับยี่สิบห้ามกราคมหกหกนะครับตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเท่าไรมันได้วัดไป
ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับผม
อ่ะร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้นะครับตัวใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องครับอ่ะพี่น้องเห็นชัดบ่เออนี่เด้อ อ่ะเบื้องทางไทยนี่ท้องแรกนะครับเด้อพี่น้องนี่จิ้มดำเลยนะครับเนาะ
ครับผม
นมกะบ่มีติ่งเนาะมนัสตัวนี้อ่าไม่มีติ่งนะครับเด้อหางกันนี่แหละครับดำๆบ่
บ่มีครับพี่ นี่แต่ว่าห้อยมันบาดจะซื้อบาดหายแล้วล่ะครับ
อ่ะนี่นะครับเบื้องข้างนี่พี่น้องเอาบ่มีแป้วบ่มีด่างนะครับเด้อ หูกะสิบ่ถึงปากซ้ำพุ่นละพี่น้องเอาจังค่อยๆเบิ่งกันไปนะครับเนาะนี่แหละขอบหูดำๆตัวนี้มนัสเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
อันนี้หาหมื่นเก้าตำหนิบ่มีนะครับกีบเล็บแข้งขาก็ดีๆอยู่
ครับผม สาวท้องแรก
ที่เห็นห้อยนี่อันเลื่อนซื่อๆนะครับนิดเดียว
ลงรถเมื่อวานนี่ครับลงรถเมื่อวาน
เออลงรถซื่อๆขูดขางรถซื่อๆดอกเอาบ่มีปัญหาขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
อ่ะนี่กีบเล็บเห็นไปพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อหาหมื่นเก้าต่อรองเอาอีกพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่ ตัวใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้องครับหาหมื่นหาหมื่นกว่านี่เนาะนี่ อ่ะกำลังหาไปเลี้ยงหาแบบใดอยู่นะครับพี่น้องมนัสเพิ่นก็มีมาให้แล้วก็ผู้ใดบ่ไอ้บ่ทันนะครับเนาะมีมีมาตลอดนะครับเด้อเข้าไปเบิ่ง
ครับผม
มาเบิ่งได้ ตัวต่อไปครับผม
เอาหัวโล้นนี่ครับสาวทองแรกขึ้นครับตัวนี้
หัวโล้น หัวโล้นนี่ก็ท้องแรกผู้ใดมักทรงดีๆ มาเบิ่งด้านข้างตัวอ้างอยู่ตัวนี้พี่น้อง
ครับ
ตัวลึกอยู่นะครับเด้อตัวนี้ อ่ะตัวลึกๆตัวนี้ท้องกับพอใดครับผม
ตัวนี้ท้องกับ
อ่ะ
เจ้าเดอะล็อกครับ
โอ้เดอะล็อกเด้อครับพี่น้องครับนี่เค
เดอะล็อกเดอะล็อก
อาร์ ห้าหนึ่งห้านี่ครับพี่น้องเดอะล็อกจาก
ตัวนี้สามเดือนแล้วครับ
อ่า สามเดือนแล้วผสมวันที่
ตรวจท้องแล้วมีคลิปครับผม
สิบสามพฤษภาหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบกุมภาหกหกเด้อครับพี่น้องครับเดอะร็อกจากปิยรัตน์ฟาร์มนะครับเด้อสูงร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้พี่น้อง
ครับผม
อ่ะนี่แหละ หนอกตั้งๆเลยนะครับเนาะ อันนี้เขาบ่รู้ว่าได้
เฮ็ดครับผมเขาเฮ็ดครับ
ได้เห็ดบ่ เขาเห็ดอยู่ครับพี่น้องครับนี่ตรงหัวโล้นแล้วหูสั่นอันนี้บรามันลูกผสมนะครับเด้อพี่น้อง
งัวเชื่องๆนะครับ
อ่ะผู้ใดอยากจะหางัวไปเป็นแม่บล็อกสัตว์จด เอฟ ตัวนี้ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แม่ก็ตีเป็น เอฟ หนึ่งลูกออกมาก็เป็น เอฟ สอง ก็ได้นะครับเนาะตัวนี้มานัดเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
หกหมื่นเจ็ดหัวโล้นนะครับพี่น้องครับหก
ครับผมได้สาวทองแรกพร้อมนะครับ
สาวทองแรกสาวพร้อมนี่กระโหลกหนายาวๆเลยครับพี่น้องครับทรงโพนๆลึกๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมสิย่างอ้อมให้เบิ้งนะครับโอ้ห้อยผู้ใดตีเบื่อทั้งนี้จิ้มดำนะครับเนาะ อ่ะจิ้มดำสนิทนมเดี๋ยวเด้อผมเบิ่งกันนมหดหดซี่หัวอยู่นะครับพี่น้องครับเห็นบ่น่ะ
ครับผม
หางกะบ่บ่ได้ดอกนะครับเนาะนี่ด้านข้างครับหกหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ อ่ะนี่เด้อผู้ใดเดี๋ยวผู้ใดเห็นสีของตัวผู้พอพันธุ์นี่ ท่านไหนอ่าครบชัดนะครับพี่น้องครับสีมันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับอ่ะตัวนี้ก็สามหมื่นกว่าอ่ะอยากได้คู่นี้ก็สองได้สามนี่เจ็ดหมื่นห้าครับผมอ่ะมาเบิ่งตัวนี้กันต่อครับ นี่ตัวตัวใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ หกหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับอ่ะ นี่เด้อโทรทักได้ตามเบอร์โทรอยู่หน้าจอเอาต่อไปนะครับตัวไหนครับ
เอาหัวโล้นนี่ครับพี่
เอาหัวโล้นถือว่าเป็น
แม่แยกลูกนี่ครับ
ที่เด็ดนะครับยังนี้มีอีกนะครับทั้งหลัง ตัวนี้แยกลูกใหญ่เต็มดีนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ใหญ่มากที่เด็ดของมนัสเลยครับพี่น้องอ่ะตัวนี้ โอ้ใหญ่เต็ม
ตัวนี้ผสมแล้วครับ แต่เพิ่นหมอเพิ่นเขียนใส่ใบอันนี้ต่างหาก
อันนี้ไอ้ผสมนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเนาะผสมวันที่สามเดือนอ่ากรกฎาคมครับเด้อกำหนดคลอดกับ วันที่สิบสอง เมษาปีหกหกนะครับพี่น้องครับผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อตัวนี้เอา แยกลูกไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นลูกที่สอง
ครับผม ครับลูกสองครับ
อ่ะลูกที่สองใหญ่ยาวสูงเท่าไหร่มาร้อยห้าสิบถึงบ่
มันร้อยห้าสิบครับพี่
ประมาณร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวพี่น้องให้เบิ้งไอ้นี่นะครับเด้อ
นี
ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ
่
มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับอ่ะนี่ใหญ่ยาวเลยนะครับเนาะนี่ ของดีทีเด็ดสูงร้อยห้าสิบได้นะครับเด้อ ตัวยาวตัวเต็มสีดีหัวโล้นให้เขาให้แล้วบรามันหูสั้น บดจัดนะครับตัวนี้นี่หูสั้นๆ ตัวนี้มนัดเปิดไว้เท่าใดครับ
ตัวเดียวเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับพี่
เจ็ดหมื่นห้านะครับเด้อเอาเบื้องท้ายรถพี่น้องครับนี่อันเห็นขาวๆเนี่ยเป็นปานมันนะครับพี่น้องครับ
ปานครับผม
นี่แหละ อ่ะ ถ้าเพิ่นซื้อหาแสนกับปานสองอันบักง่ายพี่น้อง เอาเลยตัวให้ลูกดีตั้งหากนะว่ามีปานพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะนอกต่างๆนี่ส้นท้ายส้นหางนมซีหัวนะครับเด้อ อ่ะถ้าเบื้องทางนี่เจ็ดหมื่นห้านะครับเด้อเอา เอาไปรุ่นพี่น้องครับนี่เบื้องท้ายยางบ่มีตำหนิตัวนี้ให้เบื้องโดนๆจักหน้อยพี่น้องครับ นี่ให้เบื้องข้างทางนี่ อ่ะ โอ้เด็ดเด็ดเลยพี่น้องครับ
ปานเลือดลอยนะครับ <laughs>
กระทงท้องปานเลือดลอยเบื้องถ่ายยางใหญ่เลยครับเด้อฝุดปูดเลย อ่ะเบื้องแผ่นหลังแตกๆนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ
ห้องหาลูกแล้วแยกลูกมาก
แยกลูกใหม่ๆนมยังไข่ๆอยู่เด้อครับพี่น้องหัวนมนะ อ่ะ แข้งขาดำ
เอาไปรุ่นเอาครับผม
รุดเอาเอ้าบ่มีตำนี้หรอกครับพี่น้องครับเห็นชัดบ่ นี่หน้าอกไหล่นะครับพี่น้อง เจ็ดหมื่นห้านะครับเนาะ
ครับผม
เออเบิ้งชัดๆไปเลยพี่น้องครับวันนี้แจ้งแล้วนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาเบิ้งตัวต่อไปครับมันนัดบัดนี้
เอาแม่ท้องครับตัวสุดท้ายครับพี่ ท้องใหญ่ๆประมาณร้อยห้าสิบ
แม่ท้องตัวนี้ก็ที่ร้อยร้อยห้าสิบกว่าเลยเด้อครับตัวนี้สูงไงนะครับเนาะ ตัวใดเห็นสีบ่ชัดเดี๋ยวสิย่างวนให้เบิ้งอีกนะครับ อ่ะ นี่ นี่ตัวนี้อ่า แม่เอ่อสิออกเป็นไอ้ง้วนนแดงนวลๆเด้อครับพี่น้องว่าเป็นง้วขาวเด้นี่ตัวนี้ อ่ะนี่นะครับเด้อเป็น
เป็นโบสนวลๆนะครับ
อ่ะแดงจางๆนะครับเนาะนวลๆบดๆนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ท้องพอได้ครับนัทครับ
ไอ้ไว้เสียดหนึ่งหนึ่งหกครับทศพลครับผม
ทศพลนะครับตัวนี้สำหรับเป็นแม่บอกใส่ใหญ่ๆฟิล์มใหญ่โอ้หนาตัวพี่น้องครับ
ครับ
ท้องกับทศพลเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละผู้ใดมักใส่นี่ง้อหูหูเฉียงๆเด้อพี่น้องเด้อท้องกับทศพลอ่ะผสมวันที่สามสิบธันวาหกสี่โอ้หลายเดือนแล้วตัวนี้
ได้เจ็ดเดือนครับ
กำหนดคลอดสิบตุลาหกห้านี่พี่น้องครับเอาแม่กระทบใหญ่ๆนะครับเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
แข้งขาดำอันนี้ก็เป็นง้อโบดคือกันนะครับพี่น้องครับบางคนอาจจะว่าหูมันคือบ่ดำเนาะพวกแข้งขาดำจิ้มดำเขาก็เอิ้นโบดคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะลูกที่ใดครับนาตัวนี้
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับเป็นวัวที่ตัวลึก บักคักนะครับตัวนี้หนังหนาๆใหญ่ๆร้อยห้าสิบกว่าครับผมลูกที่สอง ท้องทศพลตัวนี้มนัสเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทครับผม
โอ้บักใหญ่ดิพี่น้อง <laughs> นึกว่าสิเอา บ่บอกดอกพี่น้องครับเดี๋ยวสิว่าย่องให้เพิ่นขายงัวเนาะเอา
ครับ
นี่ละมาเบิ่งเอาพี่น้องครับเป็นเออไผอยากจะได้หกหมื่นเก้าทองทศพลประมาณเจ็ดเดือนละมั้งตัวนี้
ครับผม เจ็ดเดือนครับผม
เออตัวอย่างใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเออพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะก็อยากให้ได้งัวตัวใหญ่ๆสนอกว่าหกหมื่นเก้าก็ได้
ครับ
เอาหาใส่ได้พี่น้องตำหนิบ่มีมันบ่ครับ
บ่มีครับพี่
ตำหนิไม่มีนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้กีบเล็บนะครับเนาะนี่กีบเล็บ
มามา มาตื่นนะลูก
ส้นหน้าส้นตาเด้อครับเด้อนี่แหละกีบเล็บแข้งขานะครับเนาะเออ นี่นะครับผู้ใดอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับ
วัวเชื่องๆนะครับ
อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวสิย่างให้เบิ่งอ่าทุกส่วนนะครับเด้อ เอาดูชัดๆไปเลยพี่น้องคลิปนี้หุ่นพ่วงหางกับบักเง้าบักใหญ่เด้อครับเด้อขอขาแข้งขาดำกีบเป็นเหียน เงาหางใหญ่นะครับพี่น้องครับ อ่ะหรืออยากจะได้อ่ามูแดงๆนะครับพี่น้องครับนี่ มาเอาเลยนะครับเด้ออ่ะ มื้อนี้มานัดกับมีให้แค่นี้แมันบ่ครับ
แม่นครับผม
เอาพี่น้องครับมักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับผม หุ่น มักของใหญ่ใส่หุ่นนะครับเนาะ เออซื้อเก็ดหมื่นต่อรองเอาอีกก็ติดทองมา
แม่นครับ
ห้ามขายต่ำกว่าแสนพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็มีให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมแค่นี้ครับสำหรับมนัสฟาร์ม อี พี นี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ